TodayatApple Session ล่าสุดทำเอา Apple ไอคอนสยามเนี่ย เสียงเชียร์กระหึ่มเหมือนยกสนามฟุตบอลมาไว้ที่นี่เลย เพราะว่ารวมตัว top content creator มาฟาดแข้งกับเกม EA Sports FC Mobile กันสดๆ สัมผัสขุมพลังการเล่นเกมบน iPhone 16 Pro เกมนี้เนี่ยก็รองรับ haptic การสั่นของการเล่นในเกมด้วยนะ และในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ pro player ได้บอกเล่าความรู้สึกการเล่นเกมด้วย iPhone 16 Pro ไว้ตามนี้เลย เริ่มกันที่บาโจเขาบอกว่าเล่นเกมบน iPhone 16 Pro เนี่ยแล้วรู้สึกเลยว่ามีความลื่นมาก ภาพคม แถม touch เนี่ยก็ติดมือแบบไม่ต้องพยายามเลย ทางด้านเจ็ตโกยเนี่ยก็บอกว่าชอบเล่นเกมโหมด S2S ที่สุด เพราะว่าเป็นโหมดที่ได้ปะทะกับคนจริง ๆ นะ ความรู้สึกในการเล่นเนี่ยดีขึ้น เพราะว่ามันลื่นขึ้น แม้จะตั้งค่าสูงสุดในเกมแล้วก็ตามเดียโก้เม้งเนี่ยก็บอกว่าประทับใจ iPhone 16 Pro ไม่มีการหน่วงเลย frame rate คือนิ่งมากทำให้การกด skill ลาก skill move ไม่มีอาการ delay เลย น้ำหนักเครื่องก็พอดีมือ ความชอบเนี่ยให้ 10 เต็ม 10 เลย ปิดท้ายกันที่ต้นกล้านะ เรื่องโดดเด่นก็คือเรื่องของกราฟิกที่มีคุณภาพที่สมจริงมาก และสามารถซ้อมหรือว่าเล่นได้เป็นเวลานาน เพราะว่าแบตเนี่ยลดลงช้ามาก นอกจากนี้ยังเปิดให้ผู้ร่วมกิจกรรมเล่นเกม EA Sport FC Mobile กับ Pro Player อีกด้วย บรรยากาศเนี่ยสนุกมากเลย เอาไว้ครั้งหน้านะ จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจมาฝากเนี่ยติดตามกันได้เลย จะมาอัปเดตให้รู้กันก่อนใครเลยครับ